วีไกด์ค่ะ ช่วงนี้นะคะ วันนี้เรามีละครใหม่ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคะที่เตรียมจะเข้าจอฉาย 23 กรกฎาคมนี้นะคะ เสนอเป็นตอนแรกนะคะสำหรับละครหลังข่าว 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง 7 สีนะคะ ใครที่อาจจะดูนะคะในเรื่องเก่าเกิดเป็นหงส์เนี่ยจบไปแล้วนะคะ คราวนี้นะคะก็เตรียมมารอดูเรื่องใหม่กันได้เลยนะคะ ที่ส่งตรงมาจากค่ายโพลีพลัสค่ะ กับละครเรื่องชิงนาง เขาบอกว่าเรื่องนี้นะคะ เข้มข้นนะ คือเข้มข้นทั้งพล็อตเรื่องนะคะ แล้วก็เรื่องของการแสดง เป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญนะคะคุณผู้ชมคะ จากผู้แสดงนำนะคะ นั่นก็คือหนุ่มอ๋อมนะคะ แล้วก็จะมีหนุ่มกันมาเล่นนะคะ รับบทเป็นภูผาแล้วก็เมคาค่ะ แล้วก็จะมีน้องรถเมย์นะคะ เล่นเป็นนางเอก เป็นตัวแสดงหลักนะคะ ที่มีชื่อว่าวงเดือน เห็นเขาบอกว่าเรื่องนี้นะคะรถเมย์เนี่ยต้องร้องไห้ทั้งเรื่อง แถมมีอารมณ์แบบว่ากระชากมาจูบด้วยนะเป็นอารมณ์แบบละครที่มีทั้งดราม่านะคะ แล้วก็มีทั้งการใช้อารมณ์เนี่ยอย่างมากมายทีเดียวนะคะ ได้นักแสดงเสริมทัพมา แต่ละคนนะคะ เป็นนักแสดงที่มากความสามารถทั้งนั้นเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องนะคะที่น่าดูเช่นเดียวกันนะคะถ้างั้นวันนี้ค่ะ เรามี teaser สั้นๆนะคะ มาให้ดูก่อนว่าเรื่องนี้จะน่าสนใจขนาดไหนค่ะ
ฉันไม่มีวันยกเธอให้
ดวงนางวงเดือนเนี่ยมันเป็นกาลกินีมันจะทำให้ครอบครัวเราเนี่ยวิบัติ
เดือนไม่ใช่ผู้หญิงของใคร
ฉันไม่มีวันยกเธอให้กับใครเด็ดขาด
อย่าทำนะ
เธอเป็นผู้หญิงของฉัน ของฉันคนเดียว
ไม่ว่าถามหัวใจสักกี่
เป็นไงคะ แค่เห็น teaser ก็บอกว่าน่าติดตามแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะ อย่าลืมนะคะ ชิงนางค่ะ เมื่อความรักนะคะ เปลี่ยนกลายมาเป็นความแค้น ต้องเกิดการแย่งชิง ใครคะจะได้ความรักจากนางเอกคนนี้ไป เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ควรพลาดนะคะ วันจันทร์และอังคารนะคะ หลังข่าว สองทุ่มครึ่งทางช่อง 7 สีนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดนะคะ และเหมือนเช่นเคยนะคะ ใครต้องการจะมาอ่านเรื่องย่อแบบจบบริบูรณ์นะคะ ต้องการจะรู้ว่าเรื่องนี้พระเอกเขาจะสมหวังหรือเปล่า แล้วนางเอกนั้นต้องโศกเศร้าขนาดไหนนะคะ ในละครออนไลน์ค่ะ คุณเองนะคะ ก็สามารถจะไปอ่านเรื่องย่อสำหรับเรื่องชิงนางได้ก่อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะตกเทรนด์ว่าละครนั้นจะไปถึงไหนจะตามทันหรือเปล่านะคะ และส่วนแต่ละคนในเรื่องนะคะ เล่นบทอะไรยังไงกันบ้างแล้วก็มีหมดทุกอย่างค่ะ ในละครออนไลน์นะคะ ไม่ควรพลาดค่ะคุณผู้ชมค่ะ